ถ้าพูดถึงอาวุธ regen ที่หาง่ายที่สุดในเกม Days Bygone นะครับก็น่าจะเป็นอาวุธอันนี้เลยนะครับทุกคนที่หาได้จากฟอสซิลนะครับก็จะเป็นอาวุธนี้นะครับที่มีชื่อว่า CALADBOLG อะไรสักอย่างนี่นะครับใช้สองร้อยฟอสซิลเนาะก็สามารถแลกอาวุธ regen ได้หนึ่งชิ้นเลยนะครับโคตรง่ายเลยนะก็อันนี้ผมแบบใช้มาตั้งแต่ด่านหกร้อยกว่านะครับตอนนี้ยันด่านแปดร้อยนะก็ใช้อาวุธนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมผมแลกมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ผมแลกอันนี้มาเป็นกระทานะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าผมเพิ่งแลกจากห้าสิบกล่องอันนี้มาเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่จะได้เนี่ยอาวุธอันนี้กากมากเลยครับผมก็เลยแลกใช้อันนี้มาเนาะอันนี้ยังดีกว่าเลยนะครับดูทุกคนดูระดับอยู่ระดับที่สี่เลยนะครับเพราะน่าจะดีเลยเนาะโดยใช้แค่ฟอสซิลมันน่าจะเป็นฟอสซิลนะใช้ฟอสซิลสองร้อยเองนะครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับทุกคนวิธีการหาฟอสซิลก็ง่ายๆนะครับมาที่ตรงนี้เนาะตรงอ่า dungeon อันนี้นะครับมันชื่ออะไรวะผมไม่ได้อ่านเลยอะไรสักอย่างนี่แหละตรงนี้แหละทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเล่น easy normal hard แล้วก็เป็น hell ได้นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบระดับยากๆเลยนะครับอันนี้ผมเล่นได้แค่สองนาทีเองเนาะก็ให้ทุกคนลองเล่นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หาดูว่าฟอสซิลมันหาจากด่านไหนง่ายที่สุดสำหรับอาวุธทุกคนนะตอนนั้นนะครับผมถ้าเป็นผมนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะเพราะว่าใช้เวลาน้อยแล้วก็หาได้เทียบเท่ากับระดับ hard แปดนาทีเลยนะครับนี่ผมจะลองเล่นให้ดูนะครับอันนี้เป็นอาวุธใหม่เนาะผมไม่รู้ว่ามันจะได้นานกว่าเดิมหรือเปล่าสถิติใหม่หรือเปล่าเนาะอันนี้เป็นอาวุธใหม่เอ้ยเดี๋ยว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 ไหนๆเราก็อ่ามารีวิววิธีการหาอาวุธ regen ที่ง่ายที่สุดแล้วเราก็ต้องใช้อาวุธ regen นะครับนี่ damage ผมหายไปวันครึ่งหนึ่งเลยเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้แลกมานะครับนี่กดไปเลยโอเคนะครับลองดูดีว่าผมไม่ได้เปิดเสียงอ่ะขอเปิดเสียงได้ไหมอุ้ยขอเปิดเสียงได้ไหมอ่ะขอเปิดเสียง ไม่รู้ได้ยินเปล่าไม่ได้ยินนะโอเคก็อันนี้ผมได้ทำการเติมมานะประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนาะอันนี้มี auto ผมปิด auto แป๊บหนึ่งนี่จะเป็นแบบนี้นะครับผมอาวุธมันก็จะปามาเป็นดาบอะไรสักอย่างนี่เนาะอันนี้ถ้าทุกคนเล่นมาถึงตอนนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะน่าจะได้เหมือนกันนะมันน่าจะออกมาได้ทั้งหมดสี่อันนะครับผมเพราะว่าเป็น skill projectile ที่เราอัปเกรดนะเป็นสี่อันเนาะแล้วก็เวลาเราฆ่าศัตรูได้ทุกคนมันจะมีเห็นไหมมันจะมีดาบหมุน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 เนี่ยตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเวลาเราฆ่าได้นะนี่ไม่ให้เราฆ่าเลยเนี่ยมันจะมีดาบหมุนหมุนหมุนมานะเป็นหมุนหมุนอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับผมมันก็เนี่ยเห็นไหมดีนะครับถือว่าดีเลยเนาะนี่นี่โอ้โหผมตีไม่ได้เลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนาทีนานๆก่อนตัวน่าจะถึงเนาะเราน่าจะรีวิวง่ายกว่านี้เดี๋ยวรอดูเห็นไหมมันยังหมุนอยู่เลยนะครับมันก็จะหมุนเรื่อยๆแบบนี้เนาะมันน่าจะมีวันหายนะครับเดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บมันก็จะหายไปนะครับแต่มันก็หมุนนานอยู่นะเนี่ยดูดิยังไม่หายเลยนะครับถ้ามันยังมีศัตรูอยู่เรื่อยๆเนาะมันก็จะมาเรื่อยๆมันจะหมุนอยู่เรื่อยๆเห็นไหมตึบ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 ถ้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนี่มันก็จะ drop เป็นฟอสซิลวันนี้มานะครับเราก็เก็บไปมันจะได้ทีละหนึ่งนะครับนี่อันนี้มันก็หมุนหมุนหมุนโอเคผมจะเปิด auto นะครับผม auto อันนี้อ่าเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีละกันนะว่าต้องทำยังไงเนาะเดี๋ยวรอเล่นด่านนี้ให้จบก่อนผมว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยนะว่าการเติมเกมนี้นะไม่รู้ว่าสำหรับทุกคนอาจจะไม่คุ้มนะแต่เพราะว่าผมเล่นบ่อยนะมันก็เลยรู้รู้สึกคุ้มนะครับเออนี่มันเริ่มมันเริ่มแบบถึกๆขึ้นแล้วเริ่มตีทีเดียวไม่ตายแล้วเห็นไหมมันก็จะมีดาบหมุนออกมาเยอะขึ้นนะครับนี่ทีนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ฟาร์มทิ้งไว้เรื่อยๆเลยนะแป๊บเดียวผมว่าถึงสองร้อยเลยเนาะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงถึงสองร้อยง่ายมากไอ้เริ่มถึกแล้วนะครับตอนนี้ผ่านมาทีกว่าแล้วเนาะอีไหมมันก็จะมีดาบหมุนเยอะนะครับยิ่งมีศัตรูตายเยอะดาบหมุนมันก็จะยิ่งอยู่เยอะนะครับแล้วก็อยู่นานด้วยนะนี่อันนี้เป็นบอสเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์บอสนิดนึง บอสในโหมดนี้ค่อนข้างจะถึกเลยนะครับถึกมากทุกคนดูถึกมากอันนี้ผมใส่ skill ประมาณนี้นะครับใส่ทุกอย่าง อัดไปปึ๊บปึ๊บ อันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับ skill โอ้โหผมไม่ไหวด่านนี้นะประมาณสองนาทีผมก็เรียบร้อยแล้วปึ๊บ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  เอ้ยกดผิด เคบอสตายอู้สถิติใหม่นะเนี่ยบอสตายว่าปกติตีบอสไม่ตาย โอเคอันนี้น่าจะซีบ้องเท่งนะเห็นไหมถ้าเราตีไม่ตายนะทุกคนถ้าเราตีมอนไม่ตายมันก็มันจะไม่มีอะไรหมุนๆออกมาโอ้อันนี้ได้ยี่สิบสี่เองถือว่าน้อยนะโอเคกดออกไปประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอาไอ้เจ้านี้มายี่สิบสี่อันเมื่อกี้ที่ผมได้มานะเก็บให้ถึงสองร้อยนะบุญก็ถ้าสมมุติได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมแล้วก็เล่นสิบตาเราก็ได้แล้วนะครับอาวุธนี้เนาะใช่ easy มากๆเลยนะเป็นอาวุธ regen ที่โคตรดีนะดูดิบวกตั้งเป็นหมื่นเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมได้ใหม่มาก็ดีกว่านะครับ นี่เพราะด่านมันไกลกว่าด้วยแหละมันเลยดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวลองดูซิ อ่าเมื่อกี้ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะการเติมใช่ไหมนะทุกคนนี้ผมเติมไปทั้งหมดสามอันเลยนะครับมี X X อะไรสักอย่างนี่นะทุกคนให้ทำให้เรา rebirth ไวขึ้นเนาะให้เรา rebirth ไวขึ้นนะครับเวลาเรา rebirth นี่เดี๋ยวดูนะมันจะบ้าคลั่งเลยนะผมจะลอง rebirth ดูโอเค แล้วมันก็จะซื้ออันนี้ให้เราด้วยซื้อให้ max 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 เราจะได้ไม่ต้องมานั่งซื้อเองโอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองกดดูนะครับอันนี้ใช่ไหมผมพูดอันนี้ใช่ไหมมันจะรับไวขึ้นนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้จะเป็น เอ เอฟ เค นะสามารถกด auto ได้แบบที่ผมกดเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็น skip skip โฆษณานะครับเราสามารถ skip โฆษณาได้แบบนี่กดกดกดไปเลยนะไม่ต้องดูโฆษณาเลยเนาะสามารถกดคูณสองได้แบบ easy เลยนะแต่ว่าต้องแลกมากับประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับไม่แน่ใจอันนี้น่าจะสองร้อยห้าไอ้สองร้อยเจ็ดสิบมั้งสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็อันนี้ร้อยร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยยี่สิบห้าน่าจะใช่นะผมน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูเนาะที่มันไวๆนะมีกดคูณสองไปเลย easy นะครับ นี่มันจะไวแบบนี้ปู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 โอ้โหทุกคนน่าจะมองภาพไม่ออกนะทุกคนน่าจะสังเกตนะครับอันนี้ผมไม่ได้เล่น speed clip เนาะดูมันไวดูมันไว มันไวแบบนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนมองภาพไม่ออกนะครับให้ทุกคนก็กลับไปตอนต้นคลิปเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันตอนนี้นะครับทุกคนลองดูดาบไวไหมบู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 ไวมากทุกคนดูดิมันก็จะฟาร์มไวขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าดีนะก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นานๆนะครับก็แนะนำให้เติมนะผมว่าไม่น่าเบื่อนะครับนี่มันจะได้แบบฟาร์มได้ไวๆด้วยโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับมาสอนวิธีหา regen แบบง่ายๆนะแต่แนะนำนะครับทุกคนก็เวลาเราฆ่าบอสเสร็จก็ให้กดคูณสองไปนะครับมันก็จะดีนะมันจะเอาอาวุธมาสุ่มนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้อาวุธที่ดีกว่าดาบไอ้งั่งๆนี้นะครับมันก็ถือว่าดีนะแต่ว่าดีสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับผมได้อาวุธ regen มาทั้งหมดห้าชิ้นแล้วนะครับผมเผลอขายไปชิ้นหนึ่งเนาะขายไอ้แกนลิงนี้ไปนะผมเห็นว่ามันไม่ดีเนาะผมน่าจะเก็บไว้นะผมน่าจะเก็บไว้ครบนะแล้วก็ มาสะสมนะครับสะสมน่าจะมารีวิวทีเดียวเนาะยังขาดอีกเยอะเลยนะผมสุ่มได้นี้มาประมาณเยอะหลายรอบเลยนะครับหลายรอบประมาณสามรอบเลยมั้งงั้นเนี่ยใช่สุ่มโดยอันนี้แหละครับทุกคนห้าสิบ สามรอบก็ร้อยห้าสิบแล้วนะครับเยอะมากโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมขอตัวเวลาไปฟาร์มก่อนนะครับผมจังหวะนี้เนาะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวภายในคลิปหน้าผมน่าจะมาพูดถึงเรื่องไอ้เจ้า rune นี้นะครับนี่ที่เราสามารถอัปเกรดเป็นคูณสามคูณโหเยอะมากเยอะมากเลยนะเราสามารถหาได้จากการใช้ฟอสซิลเนี่ยแหละครับทุกคนเดี๋ยวผมมาสอนนะว่าจะทำไงให้มันโหดขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนซื้ออันนี้ตันหมดแล้วใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็ต้องมานั่งอัปเกรดอันนี้แหละมันจะสามารถทำให้เราด่านแบบก้าวกระโดดได้อีกรอบนึงเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับไปแล้วผมสำหรับเกมนี้ Days Bygone